วันนี้พามากินเบเกอรี่ครับ นอกจากเบเกอรี่แล้วร้านนี้มักจะมีเครื่องดื่ม ที่มี ใหม่ๆแล้วก็มีชื่อแปลกๆทุกวัน อยากกินอะไรใหม่อยากกินอะไรแปลกต้องมาที่นี่ครับ ROADBAKERY ครับ ประชาอุทิศสามสิบสองครับมีโครงการลานไม้ครับเข้ามาเลยครับ นี่เป็นไงครับ ชิ้นนี้ต้องวันนี้นำเสนอครับมินิครัวซองครีมสดเบอร์รี่ครับ on top ด้วยสตรอเบอรี่สดนะครับแล้วก็มีบลูเบอรี่นะครับมี icing โรยนะครับเกล็ดเล็กๆเห็นไหมครับ และอะไรไม่ว่าข้างในมีไส้ด้วยนะครับเรามาดูครับอร่อยไหมนะครับวันนี้เมนูเด็ด นะครับ พร้อมกับอันนี้เลย นี่ sweet cocoa กาแฟมะพร้าวหอม on top ด้วยมะพร้าวอบแห้ง เห็นไหมครับมะพร้าวอบแห้งข้างแก้ว นะครับต้องบอกร้านนี้นี่ ขนมครัวซองนะครับครัวซองมินิครัวซองหรือครัวซองแบบชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับก็มีนะครับครัวซองไม่ว่าจะเป็นครัวซองอัลมอนด์ครัวซองเนยสดหรือว่า เป็นครัวซอง แฮมชีสนะครับร้านนี้มีทุกอย่างแล้วก็เค้กด้วยยิ่งช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเค้กสั่งได้ที่นี่ครับ ROADBAKERY ครับเดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนรสชาติเป็นยังไง นี่ครับไม่ใช่มีแค่ข้างบนอย่างเดียวฮะข้างในก็มีครับ ข้างในก็มีครับ รสชาติเป็นไงได้ชิมให้ ต้องบอกว่าเราเราเป็นคนที่ชอบทานเบเกอรี่ฮะแต่ว่าไม่ชอบหวานหวานมากไม่ได้ ดูแล้วรสชาติ อืม เนื้อครัวซอง นุ่มครับแล้วก็ครีมสดเนี่ยครีมสดจริงๆครับ รสชาติหวานกำลังดีครับ อืมละมุนลิ้นเลย ต้องบอกว่าสุดยอด โอ้โหครีมทั้งชิ้นครับนี่ครีมทั้งชิ้นต้องบอกนี่นี่ครีม ครีมสดจริงๆครับนี่ครับกินคู่กันกับครัวซอง นะครับครัวซองเนี่ย แจมโบ้ นะว่าทุกคนต้องมาร้านนี้นี่เป็นไงคำโตๆครับคุ้มคุ้มค่าการเดินทางมาต้องบอกว่าร้านนี้เขาจะเปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงประมาณ ห้าโมงปิดอาทิตย์และจันทร์นะครับแบบนี้ครับ อือหื แจ่ม เครื่องดื่มมีใหม่ทุกวันนะ อันนี้ใหม่ แต่ชอบร้านนี้เขาจะมีพวกโอทาวด้วยครับ เป็นชาภูเก็ต แต่นี้เลือกอันนี้ครับ sweet cocoa กาแฟมะพร้าวหอม on top ด้วยมะพร้าวอบแห้ง
มันจะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะคะลดเปอร์เซ็นต์
อืม มีกาแฟครับ แล้วก็มีเหมือนน้ำมะพร้าวอยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนนี้เป็นมะพร้าวอบแห้ง
โอนนะคะโอนได้ตรงนี้เลย สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
อันนี้เรากินแบบกินกินแยกชั้น แต่นี้เรากินผสมกัน จะกินแยกชั้นก็ได้ครับ กาแฟข้างบนหรือมะพร้าวข้างล่าง หรือจะผสมกันอย่างเงี้ย ลองชิมดู นี่ครับ อือหือ นาว่าเด็ด โอ้โหคำสุดท้ายใหญ่ๆ ครีมสด ครัวซอง แล้วก็เบอร์รี่ ใครที่สนใจและชื่นชอบเบเกอรี่นะครับ ROADBAKERY ครับ อยู่ในลานไม้ครับ ข้างเทคโนบางมด แล้วก็ที่เด็ดมากนะครับ วันนี้มาไม่ทันครับ หมดครับ นั่นคือขนมปังไส้ไส้กรอก ไส้กรอกเขาหนังกรอบมากนะครับ แล้วก็ขนมปังนี่เป็นสูตรเฉพาะของเขาเลยนะครับ วันนี้หมดครับ ใครมาและอยากที่จะ ไม่ผิดหวัง สั่งล่วงหน้าครับ อย่าลืมนะครับ ช่วงปีใหม่นี้เค้กก็อร่อยนะครับ เค้กสามารถสั่งได้ตามใจเลยว่าจะเอาหน้าแบบไหน อยากได้หน้าแบบไหนสั่งได้เลยครับ ร้านนี้นะว่าเด็ด